ตรงนี้ก็คือ Haeundae Movie Street เป็นสถานที่ที่ใช้จัดงานปูซาน International Film Festival จัดไว้สำหรับเพื่อฉลองการพัฒนาของวงการภาพยนตร์เกาหลีโดยเฉพาะ จากจุดตรงนี้มองไปด้านหลังก็จะเห็นสะพานควังอลี เป็นสะพานข้ามทะเลสองชั้นที่ยาวถึง เจ็ด กิโลเมตรเลย วิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ จึงได้จัดอยู่ในโปรแกรมที่ทางทัวร์เขาให้เราลงมาแวะถ่ายรูปตรงนี้ลมแรงแล้วก็หนาวมากค่ะ เขาก็ให้เวลาเราไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็ต้องรีบๆถ่ายให้อยู่นานๆก็คงไม่ไหวด้วยแหละ หนาวจนมือเนี่ยแข็งไปหมดเลย ตรงนี้วิวสวยอะแต่ถ่ายรูปมามันย้อนแสง เอากรุบกริบแค่สองใบพอเดินมาดูด้านนี้ดีกว่า เห็นฝ่ามือประทับของเหล่าคนดัง เป็นพวกดาราดังๆ แล้วก็ผู้กำกับดังๆ มีใครกันบ้างก็ดูเอานะ Haeundae movie street นี่ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของถนนแห่งนี้นะคะ อเมริกามี Hollywood Street เกาหลีเขาก็มี Haeundae movie street บ้าง นี่ค่ะพระเอกดังในดวงใจอันดับหนึ่ง ใครได้มาประทับฝ่ามือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากเลย และแล้วตรงนี้ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของถนนแห่งนี้ด้วย ที่เหล่าทัวร์ก็ต้องมาจอดแวะให้ถ่ายรูปกันอ่าไหนมาแล้วก็ขอประทับฝ่ามือด้วยนะ มุมนี้อีกมุม ตรงนี้เขาก็ให้เวลาเราแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะไปะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซงโดสกายวอล์กเป็นสะพานที่ทอดยาวจากชายฝั่งตรงเข้าสู่ท้องทะเลในระยะทาง สามร้อยเก้าสิบหก เมตร แล้วก็มีความกว้าง สองจุดสาม เมตร มีลักษณะคดเคี้ยวคล้ายมังกรแหวกว่ายเหนือน้ำทะเลสีฟ้าคราม แถวนี้เป็นชายหาดชองโด ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยสุดๆเลย เออ ข้างหลังนี่เขาก็มีกระเช้าให้นั่งชมวิวด้วยจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นของเราไม่ได้นั่งค่ะ ได้แค่เดินชมวิวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ รอบๆ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เป็นไงคะวิวทิวทัศน์เขาสวยมากเลยนะ เนี่ยถ้าอากาศไม่หนาวนะ มาเดินเล่นรับลมทะเลเย็นๆ โอ้โห มันก็คงจะมีความสุขฟินไปอีกแบบ บ้านเมืองเขาสวยงามสะอาดสะอ้านดีนะ ปูซานเนี่ย พื้นถนนเขาทำสวยนะเนี่ย
เดินไหมคะแม่ ไปไหม เดินไปคนเดียว ช่วยพยุง ขาเข่าไม่ดี
ตรงที่เราเดินอยู่เขาก็ทำเป็นทางเดินทอดยาวเป็นรูปร่างคล้ายมังกรผ่านเกาะเต่าชงโดไปสิ้นสุดที่บริเวณริมชายหาดชองโดมีความยาวกว่า สามร้อยเก้าสิบหกเมตรคงเดินได้ไม่เยอะเป็นสาวแล้วค่ะ
แต่เรา
แล้วลมก็แรงรถหมวกจะปลิวก็จะปลิวไปเถอะกลับดีกว่าเดินไม่ไหวเดี๋ยวก่อนจะกลับขอแวะทักออปป้าเขาหน่อย
ตัว
แล้วก็น้องเงือกก็ไม่รู้ความหมายอะค่ะว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรโพยเขาไม่ได้เขียนไว้อ่ะก่อนจะอำลาหมุนให้รอบดูวิวให้ทั่วสูดอากาศและความเย็นและเยือกกลับไปเมืองไทยจะไม่ได้เจอแบบนี้ค่ะกลับแล้วเดินกลับไปที่รถสะพานมาชำเลืองไปเห็นพี่คนนี้หนาวก็หนาวแกไปยืนแช่น้ำจะหาสาหร่ายหรือยังไงหืม
เดี๋ยว ไป ครับ